ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ องค์แรกจะเป็น พระ พิมพ์ปาฏิหาริย์นะครับนี่ฮะเนื้อผงใบลานออกวัดพระปรางนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ หลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับเนี่ย วัดพระปรางนะครับ มีทั้งเนื้อดินสีแดงและเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์ปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งสร้างน้อยนะครับ พบเจอได้ น้อยมากนะครับเนี่ยสร้างไม่เยอะนะครับพิมพ์นี้นะครับ องค์จะค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย แล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็น ขุนแผนทรงไก่หรือขุนแผนขี่ไก่เนี่ยไก่จะอยู่ตรงฐานอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนื้อผงใบลานนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะท่านั่งมารวิชัย ไก่นี่ก็คือขยันทำมาหากินนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจานนะครับเนี่ยจานอักขระยันนะครับ องค์ค่อนข้างจะหนานะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ ขุนแผน ดีทางเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับ องค์นี้จะเป็นลีลานะครับลีลาหลวงพ่อกวยยุคแรกๆนะครับ นี่เป็นเนื้อดินนะครับ ถอดแบบพิมพ์มาจากสุโขทัยบ้างกำแพงเพชรบ้างนะครับ เนี่ยพระลีลาเนื้อดินหลวงพ่อกวยเป็นถือเป็นยุคแรกๆนะครับ เนี่ยรอยกด รอยกดเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย ลีลาก็หมายถึงการย่างก้าวทำอะไรก็เจริญในหน้าที่การงานนะครับ นี่ฮะ แล้วองค์ต่อมาก็เป็นลีลาเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่นี่ก็เป็นลีลาสุโขทัยอันนี้ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ อันนี้จะเป็นองค์สีดำนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ นี่จะลงทองไว้นะครับ จะมีการทาทองไว้นะครับ เนี่ย องค์นี้ก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะครับ มีความเก่าได้อายุนะครับ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ยังอยู่นะครับนี่ฮะ พระศิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับ ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ดีทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับ โชคลาภนะครับ นี่พระศิวลีของหลวงพ่อกวยพุทธคุณดีมากนะครับ หลวงพ่อกวยสร้างพระศิวลีไม่เป็นสองรองใครนะครับนี่ฮะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะเนื้อทูโทนนะครับ องค์นี้นะครับ